ครับกราบสวัสดีนะครับ อยู่ชูลูกอีสานโรซิ่งครับ เดี๋ยวครับ ผมจะมาให้ดู เมื่อกี้โซ่ตึง ผมคลายครับ ตึงเกินครับ เจอ งาน ดินแข็งๆอ่ะ ไม่ดีครับ มันจะทำให้ เสียดสีแรงเกินไปครับ เวลาเราบิดตัว เราต้องให้มันหย่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ คลายแล้วครับ นี่ตกแล้ว แต่ก่อนตึงปี้เลย โยกไม่ได้นะครับ นี่ผมคลายครับ ผมจะรัดคืนแล้ว ตึงเกินก็ ไม่ดีนะครับ ถ้าเราทำงานใน ขี้ตมอะครับ นั่นแหละ เราถึงจะ ต้องการให้โซ่มันตึงนะครับ ถ้า ทำงาน ขี้ตม แล้วโซ่หย่อนนะครับ เสี่ยงนะครับ เสี่ยงกับการโซ่ตกในน้ำ ในขี้ตมครับ เราต้องรัดให้ตึง ตัวนี้เราคลายครับ เพราะดินแข็ง ไม่ดีกับการเดิน ตึงเกิน งานช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรนะครับ บางๆนะครับ อ้าว ทำไม่ได้ ไม่ได้ ยังไงล่ะ สุดแล้ว ไงดี เงา ไม่มีบล็อกเนาะ มีบล็อกจะเร็ว เดี๋ยวแป๊บ นี่ครับจะเป็นน็อตแบบนี้ จันไถไปแล้ว รถจอดอยู่โน่นครับ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้ทำอะไรก็ว่างๆก็นี่ครับ คลายไว้เลย จะได้เดินสบายหน่อย นั่นแล้วมั้ง พอละ เสร็จเรียบร้อยนี่ครับ ประมาณนี้เลย หย่อนหย่อนไว้ก่อนครับ ตึงเกินไม่ดี แต่ก่อนตรงเป๊ก โอ้ย หนาว ตอนเย็นว่าจะกลับบ้านนะครับไปเอาเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวครับ อากาศหนาวครับอู้ช่วงนี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ หนาว จะล้างรถก็ล้างไม่ได้ครับ แมคโคร น้ำไม่ไหลอะพี่น้อง ไหลเตรด ไหลมันเยี่ยวนี่ครับ เดี๋ยวก่อนไหลแรงนะปวดเลย ดูบรรยากาศ ฟ้าครึ้ม หย่อนเท่ากันนะครับ ดูโซ่ สังเกตที่โซ่นะครับ ประมาณนี้จะพอดีนะครับ นี่ประมาณนี้เลย เสมอกันกับฝั่งโน้นเป๊ะ อะไรแดง ดูดูดูเขาทำดูเขาทำ ดูเขาทำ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 ทำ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  ดูเขาทำดูเขาทำดูเขาทำตัวนี้ ดื้อมาก อ้อนเก่งนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้